เตรียมพร้อม เดี๋ยวครูดูก่อนว่ามีเสียงพอไหม แป๊บ โอเค ก็ หน้าจอนี้ดูแล หวานหวานมีดอกกุหลาบส่งให้ ทุกคนจะได้สดชื่นนะคะวันนี้เรียนเรื่องอะไรคะ เรียงความค่ะแม้จะเป็นเรื่องที่น่าเบื่อแต่นักเรียนก็หนีไม่พ้นนะคะเพราะว่าการเขียนเรียงความจะทำให้ครูได้รู้ว่านักเรียนใช้ภาษาถูกต้องหรือเปล่า สื่อความหมายเป็นไหม อ่าวันนี้ก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับโลกส่วนตัวนะคะโลกส่วนตัวของนักเรียนเป็นยังไง เอาแค่เรื่องราวที่เกี่ยวข้องเกี่ยวข้องกับตัวเรานั่นแหละไม่ต้องไปยุ่งเรื่องชาวบ้านเขา ค่ะ ครูก็จะพูดถึงองค์ประกอบของการเขียนเรียงความหลายๆคนก็คงทราบดีนะคะแต่ครูมาสะกิดต่อมความจำถือว่าการเขียนเรียงความจะต้องมีคำนำเรื่องนะนำเรื่องเกริ่น ก่อนที่จะเขียนเล่าเรื่องนะคะ มี นำเรื่องมีเนื้อเรื่องนะแล้วก็มีสรุป ก็ครูจะพาไปทบทวนนะคะ เรียงความคืออะไร ก็คือศิลปะการใช้ภาษาเรียบเรียงให้เป็นเรื่องราวนะคะที่น่าสนใจ อาจแทรกความเห็นของเราความรู้สึกหรือ เป็นจินตนาการถ้าครูบอกว่าอ้าวเขียนเรียงความตามจินตนาการอิสระเลยนักเรียนอาจจะสมมติว่าตัวเองเป็นนายกแล้วนักเรียนจะช่วยเหลือประชาชนของนักเรียนได้อย่างไรนะอันนี้ก็คือเป็นโลกจินตนาการที่ ฝัน ถึงแม้จะฝันไม่เป็นจริงแต่เราก็ฝันหวานมันก็ทำให้ชีวิตเราชุ่มชุ่มชื่นบ้างนะคะ เอ่ออันนี้การเขียนเรียงความเนี่ยมันต้องอยู่กับว่านักเรียนต้องใช้ภาษาสื่อสารกับผู้ที่จะอ่านนะได้เข้าใจภาษาต้องสละสลวยถูกต้อง องค์ประกอบของการเรียงความก็คือมีคำนำมีเนื้อเรื่องมีสรุปนะทีนี้การเขียนเรียงความจะให้ สำนวนน่าฟังน่าอ่านยังไงนะคะเขาก็บอกต้องประกอบด้วยหนึ่งเอกภาพก็คือเนื้อเรื่องเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ไม่ว่านักเรียนจะมีส่วนของเนื้อเรื่องจะกี่ย่อหน้าก็แล้วแต่นะคะถ้าเขียนยาวๆก็ อาจจะมีมากกว่าหนึ่งย่อหน้าสำหรับเนื้อเรื่องนะคะแต่คำนำต้องเป็นย่อหน้าแรกที่หนึ่งแล้ว อ่ะครูยังไม่ทันไปไหนเลยอ่ะ สำหรับ อันที่สองก็คือ สัมพันธภาพคำว่าสัมพันธภาพก็คือแต่ละข้อความคือแต่ละย่อหน้าเนี่ยต้องเกี่ยวพันกันเกี่ยวเนื่องกันนะคะไม่ใช่ว่าย่อหน้าแรกนักเรียนก็เขียนว่า ฉันได้เดินทางไปจังหวัดต่างจังหวัด เช่นไปชลบุรีตอนนั้นฉันได้ไปเล่นน้ำน้ำทะเลช่างงดงามเหลือเกินแล้วพอขึ้นย่อย่อหน้าที่สองนักเรียนบอกว่า เพื่อนฉันหายไปไหนฉันไม่เห็นเลยทำไม รอนัดหมายกันตั้งนานแล้วแต่ทำไมเขาไม่มาอันนี้คนละเรื่องกันเลยนะคะเพราะฉะนั้นมันไม่ได้สัมพันธภาพเลย ต่อไปนะคะต้องมีสารัตภาพสารัตภาพก็คือ ในแต่ละย่อหน้าต้องมีส่วนสำคัญมีการเน้น ข้อความในแต่ละย่อหน้าเป็นเป็นลักษณะสรุป แล้วก็สำคัญสำคัญนะคะอ่าต่อไป องค์ประกอบของการเรียงความลูกศรสามตัวก็แสดงว่าต้องมีสามอย่างนะคะองค์ประกอบของการเรียงความ หนึ่งคำนำนำเรื่องก็คือย่อหน้าแรกเลยนะคะนักเรียนก็เกริ่นอย่างเช่น สมมติว่านักเรียนจะเขียนว่า คุณแม่ของฉันนักเรียนอาจจะบอกความหมาย แม่หมายถึงบุคคลที่ให้อะไรให้กำเนิดกับเราให้ความรักความเอ็นดูโดยไม่หวังตอบแทนนะคะนี่คือนำนำเขาก็ประมาณสองบรรทัดสามบรรทัดก็เยอะแล้วค่ะนักเรียน ต่อไป เนื้อเรื่องเนื้อเรื่องเมื่อกี้เราเขียนถึงคุณแม่ใช่ไหมเนื้อเรื่องเราก็พูดถึงว่า ในแต่ละวัน บุคคลที่ฉันเห็นท่านลำบากและไม่ยอมปริปากเหนื่อยก็คือคุณแม่ คุณแม่ฉันทำงานตั้งแต่เช้าจรดเย็นแต่ไม่เคยบ่นคำว่าเหนื่อยเลยทุกครั้งที่ฉันออกจากบ้านคุณแม่ก็เตรียมหาอาหารให้พอฉันกลับบ้านคุณแม่ก็เตรียมหาอาหารให้อีกอะไรทำนองนี้นะอ่าแล้วอันที่สามย่อหน้าที่สามสรุปก็คือ นักเรียนอาจจะสรุปด้วยการใช้คำคมสุภาษิตก็ได้นะคะ
ฮัลโหล
ต่อไปองค์ประกอบของการเรียงความครูจะเน้นเรื่องคำนำนะคะนำเป็นยังไง
คนเรียนอยู่ปะ
เขาบอกว่านำด้วยการใช้คำคมก็ได้บทกลอนก็ได้บทเพลงก็ได้บทเพลง
อเจ้ายังผ่านไม่เสร็จเหรออเจ้า
อุ่นค่ะเดี๋ยวตอนท้ายค่อยบอกชื่อนะลูกมาเพิ่มกรพัฒน์
อืมอืม โอเค
กรพัฒน์ ตอนท้ายมาบอกเพิ่มก็ได้เอากรพัฒน์เข้ามาแล้วนี่ครูเช็คชื่อแล้ว เออเขาบอกว่าคำนำนี้อาจจะเป็นบทเพลงอย่างเช่นนักเรียนจะร้องอาจจะพูด เรียงความเรื่องคุณแม่ใช่ไหมก็ร้องเพลงเอาเนื้อเพลงอิ่มอุ่นมาก็ได้แล้วนะหรือค่าน้ำนมก็ได้นะหรือเป็นกลอนเพราะๆเอ๊ะทำไมมันไปไวจังกูยังไม่ทำไปไหนเลย ต่อไปเนื้อหา เนื้อหาก็สัมพันธ์กับหัวข้อเช่นเรื่องของแม่นักเรียนก็ต้องพูดถึงแม่นะคะเรียงเรื่องราวตามลำดับนะก่อนหลังไม่ใช่ แม่เป็นผู้ให้กำเนิดเราแล้วบอกว่า ฉันรักแม่อ่ะก็โอเคก็ยังเรียงลำดับไม่ใช่แม่เป็นผู้ให้กำเนิดเราเมื่อไหร่แม่จะมาสักทีอะไรทำนองเนี้ยมันไม่ได้รู้เรื่องนะอันนั้นเป็นเด็กประถม แต่ละย่อหน้ามีความสัมพันธ์กัน เราเรียกว่าสัมพันธภาพ ต่อไปมาถึงสรุปแล้วค่ะ เวลาสรุปเราใช้อะไรบ้างก็คืออาจจะกล่าวจบแบบกระทัดรัดเลยใจความสรุปตรงๆเลยหรือใช้สุภาษิตคำคมก็ได้นะคะ หรืออาจจะเขียนกลอน ให้เพราะๆอย่างเช่นกลอนสดุดีพระคุณแม่หรือทิ้งคำถามไว้ให้คิด อันนี้ถ้าทิ้งคำถามไว้ให้คิดมันน่าจะเป็นเรื่องสั้นเนาะ ต่อไปลักษณะของชื่อเรื่อง เวลานักเรียนจะแต่งชื่อเรื่องก็คือการชื่อเขียนชื่อตั้งชื่อหัวข้อเรียงความนะ อาศัยอะไรบ้าง ก็คือจะต้องกระชับ คือชื่อเรื่องจะไม่ยาวเกินไปจนไม่น่าสนใจนะตรงประเด็นกับเนื้อหา แล้วก็ชื่อเรื่องก็ต้องน่าสนใจด้วย อ่าทีนี้ต่อไป ลองดูซิว่า หัวข้อที่จะใช้เรียงความที่บอกว่าโลกส่วนตัวของนักเรียน นักเรียนอาจจะ ประทับใจขนมในวัยเด็กนักเรียนกินขนมอะไรนะคะอาจจะเขียน หรือวิถีชีวิตชนบทนักเรียนอาจจะอยู่ต่างจังหวัดหรือนักเรียนอาจจะไปเที่ยวบ้านญาติแล้วก็เห็นชนบทเขามีวิถีชีวิตความเป็นอยู่อย่างไรนะคะ หรือของเล่นในวัยเด็กนักเรียนเล่นอะไรมีมีใครเล่นลูกหินไหม มีใครเล่นตารางกิ่งกล่องแก้วอะไรสมัยกูเล่นนะ หรือว่า ขี่ม้าส่งเมืองอะไรก็แล้วแต่นะหรือเวลาว่างเวลาว่างของฉันทำอะไรนะ หรือความรักในแบบฉบับของฉันคือรักแบบเด็กๆ เพราะฉะนั้นอันนี้คือให้นักเรียนเลือกหัวข้อใดหัวข้อหนึ่งหรือ อาจจะเป็นท่องเที่ยวในแบบของเด็กม.ปลายเที่ยวแบบไหนเที่ยวสนุกอิสระ นักเรียนหัวข้อทั้งหกหัวข้อเนี่ยนักเรียนอาจจะไม่ชอบถ้าไม่ชอบนักเรียนก็ทำไมหาหัวข้อเองคิดเองนะคะ อ่ะก็ตกลงว่าภาระงาน ย้ำภาระงานทำนะคะ ให้เขียนหัวข้อชื่อเรื่องเอง แล้วก็ให้นักเรียนเขียนความยาว สิบถึงห้า สิบห้า บรรทัดเองนักเรียนคะ สิบถึงสิบห้า บรรทัด พร้อมวาดภาพประกอบ หรือนักเรียนหารูปภาพที่มันสวยๆ น่ารักน่ารักการ์ตูนใน Google นะคะ อย่างเวลาครูทำให้นักเรียนเนี่ยครูก็ใช้ การ์ตูนใน Google ให้นักเรียนทำ พิมพ์ครูขอให้พิมพ์ แต่ถ้านักเรียนไม่มีเครื่องปริ้นอนุญาตเขียนให้เรียบร้อยบรรจงนะคะ สิบคะแนน ไทยใส่ในใบงาน ส่วนใหญ่แล้วงานครูเนี่ยอยากให้นักเรียนเข้าเล่มแล้ววันเปิดเทอมไม่ใช่เปิดเรียนนะคะ แล้วก็มาส่งครูเป็นเล่มเลย เขียนหน้าปกด้วย หัวข้อที่ครูแนะนำนะคะ เวลาว่างของฉัน ความรักในแบบฉบับของฉัน โลกในจินตนาการของฉัน นักเรียนอาจจะสร้างโลกใหม่เบื่อเหลือเกินโลกนี้ นักเรียนอาจจะหาโลกในในฝันของนักเรียนมาให้ครู อ่านครูอาจจะได้รู้สึกว่าโลกของเราน่าอยู่หรือเปล่านะคะ ย้ำให้เขียนเรียงความนะคะ มีสามย่อหน้า โอเคไหม อ่ะมีใครไม่เข้าใจไหมคะ ไปไวไหม มีใครไม่เข้าใจไหมคะ มีไหมคะตอนนี้ เดี๋ยวครูจะดู ยาดับยาดับเปิดใหม่ยาดับยกมือถามค่ะ ยาดับไม่เข้าใจอ่ะยาดับยกมือแล้วเปิดไมค์ถามเลยสิ อ้าวยาดับ ยาดับเปิดไมค์คุยเพื่อนเหรอจ๊ะ
ไม่
ยาดับสงสัยอะไรคะ
ไม่ หนูไม่ได้สงสัยมือหนูไปโดน
ฮะเอามือไปโดนเหรออ้าวแล้วมีมือด้วยครูก็นึกว่ายกมือถามครู ใครอีกอ้าวทนสำรวจดูไม่มีใครยกมือ แสดงว่าไม่มีคน ไม่มีคนอะไรนะสงสัย เปิดหน้ากล้องด้วยนิรัชชา ณัฐวดีหนูอยู่หรือเปล่าลูก ขอย้ำนะใครไม่อยู่ในออนไลน์นะนักเรียนเปิดมานักเรียนต้องมาเรียนชดใช้ตาเหลือกเลยนะ เรียนแบบนี้สบายสบาย เปิดหน้ากล้องด้วยถีตากรถ้าไม่เปิดแสดงว่าหนูยังอยู่ อยู่แค่สิบสามคนเองเนี่ยเออ ที่เหลือเรียนตาเหลือกเลย ชดเชยกันตาเหลือกเลย อัญชลีหนูยังไม่เปิดกล้องให้ครูเลยลูกอัญชลี จ้า ย้ำนะคะใครเข้ามาประจำทุกครั้งที่ครู ครูออนไลน์ครูให้จิตพิสัยเต็มเลย นั่นแหละคือความดีของพวกเราแล้ว แล้วขอย้ำว่าถ้าไม่มีในชั่วโมงเรียนแล้วไม่มีเข้ามาเนี่ยถือว่านักเรียนขาดไปหลายชั่วโมงเลยนะ เพราะครูต้องตรวจตรวจสำรวจดู อ่าทีนี้เรียงความวันนี้เป็นไงยากหรือง่ายทำได้ไหม คิดว่าจะทำได้ไหม
ทำได้ค่ะ
สิบ อ่าสิบถึงสิบห้า บรรทัด ให้หารูปมา หรือไม่ก็วาดรูปถ้าใครมีฝีมือ นักเรียนคิดว่า เรื่องที่ครูกำหนดให้อ่ะมันยาก นักเรียนก็คิดหัวข้อเอา ย้ำนะแบบการเขียนเรียงความมีสามย่อหน้านะคะอารัมภบทก่อนก็คือนำเรื่องมาก่อน แต่ไม่ต้องเขียนว่าคออำคำนออำนำ พอจะเขียนในเรื่องเอนออืออเนื้อไม่โทเนื้อเอนออือองอเนื้อไม่ไม่ต้องเขียนนะคะครูจะพิจารณาเองต้องมีสามย่อหน้า ถ้าใครเขียนแบบนี้จะไปฟ้องครูสุวพัฒน์ว่าเรียนมสามมาแล้วทำไมเรียนความไม่รู้เรื่อง ทำไมเรียนความไม่เป็น ตอนนี้ขอเช็คดูอีกทีถ้ามีเวลาเหลือปณวัฒน์เข้ามายัง ปณวัฒน์เข้ามาหรือยังจ๊ะ เดี๋ยวไม่มีปณวัฒน์เนาะในนี้อ่ะ หารู้ไหมว่าเดี๋ยวเปิดเรียนมาละตาเหลือกแน่หาชั่วโมงชดเชยให้ครู เราไม่ใช่วิชาเดียวนะเนี่ยหลายวิชานี่เนี่ย สรุปปณวัฒน์ไม่เข้า พิชากรดีโลกไม่เข้าเขาเรียกว่าสบายก่อนแต่เดี๋ยวเหนื่อยทีหลัง สู้พวกเราไม่ได้อยู่อย่างสบายๆเรียนสบายๆเปิดมาแล้วก็ไม่ต้องมา ถูกตาหน้าว่าไม่เข้าเรียนย้อนทำงานทีหลัง ณัฐนนท์เนี่ยไม่เข้าเลย ถ้าเป็นเพื่อนรักใครบอกเขาด้วยนะที่ไม่เข้าไม่เข้าเนี่ยหลายชั่วโมงแล้วนะ เดี๋ยวเปิดมาก็เรียนชดเชยตาเหลือก เป็นมณี พันธวิทย์วันนี้พันธวิทย์ยังไม่เข้าเหมือนกัน ใช่ไหมจ๊ะ ระพี ก็หายไป อัญชนาชนทิชาก็ยังไม่เข้าภัทรพล ตกลงว่า ไม่ได้มีใครเพิ่มนะคะ ก็ยังคงเป็นสิบสามคน เพราะฉะนั้น อ่าอกรพัฒน์จะจะบอกอะไรคะ จะโชว์อะไรฝีมืองานฝีมือเหรอคะ จะโชว์อะไรหรือเปล่าจ๊ะ จะโชว์เลย ครูไม่หิวหรอกครูอยากกินน้ำมากกว่า โอ้ทักษิณ ตอนนี้ได้บัณฑิตน้อยแล้วนะคะทักษิณ ทักษิณน่าน่ารักที่มาเข้ามาใครที่เข้ามาทุกชั่วโมงเนี่ยน่ารักครูให้จิตวิสัยอยู่แล้ว ใครที่ครูยังไม่ได้พูดถึงแต่ว่าครูมีตารางของครูว่าหนูเข้ามาทุกครั้งครูให้จิตวิสัยเต็มนะลูก โอเคค่ะของครูก็จะหมดชั่วโมงแล้วเดี๋ยวครูจะรีบส่ง YouTube ให้แล้วภารกิจอีกหลายอย่างเดี๋ยวมันจะเย็นกว่านี้เพราะว่า ครูอยู่โรงเรียน แถวนี้ครูอยู่คนเดียวชั้นสามเนี่ยกรพัฒน์ อย่าโชว์มากส่งมาให้ครูกินบ้าง ส่งไม่ได้ก็ไม่ต้องโชว์มาก บ๊ายบายลูกศิษย์ ทุกคนมีความสุขนะคะ จ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า รักษาตัวเอง